โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ โอ้โหกระลอกล็อกเกอร์ไดมอนด์นั่นเอง แล้วก็ฝั่งขวาของผมนะ เอ่อ ดี เอส โอเค ดี เอส ฝั่งซ้ายของผม เอ่อ ฝั่งขวาของคุณนั่นแหละ ก็คือใครวะ พัดลมเพลมพัดเองนะท่านผู้ชม อาจจำผมไม่ได้เพราะฟันผมนี่แม่งนี่เฮียผมต้องเปลี่ยนหน้ากากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยืนดีกว่า อ่าเอาหน้ากากออกนะฮะ ผมมีแครอทด้วยท่านผู้ชม กินว่ะ <laughs> เนี่ย ผมกินประจำนะครับผม อ่ะ วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณดีเอสแนะนำตัวเอยสวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมก่อนดิ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
เออตากล้องอยู่เฉยดิเฮ้ย
สวัสดี
โอเค
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ อย่ายิงปืน <laughs> เออเรามาทำอะไรครับวันนี้
เออเราจะมาล่าของกันนะครับ
ครับผม
ลาของ
ไป
อะไรนะ
อ้าว มีคนมาแย่งซีนแล้วท่านผู้ชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับเออพี่มาโยนอะไรให้ผม
ไอ
เนี่ย
Where are you know ฝรั่ง <laughs> ฝรั่งหรือเปล่าครับกล้องหันไปดูกล้องหันไปดูฝรั่งหรือเปล่า
เออเราเรานอกเรื่องกันมามากแล้วนะครับ
เอ่อนอกเรื่องใช่นอกเรื่องมากๆแล้วอ่ะไปพาไปไหนเอาไปเลย
ครับ
ไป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 ตามดีเอไปครับผม ไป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  ไหนอ่ะไปไหนกันนะโอเคตรงนี้คือที่ไหนครับ เซิร์ฟ
เออประตูว้าไปที่ล่าหาของนะครับ
อ๋อบอกไว้เลยนะครับอันนี้เซิร์ฟเดิมนะครับแต่ว่ามันจะเอ่อเรามาที่อื่นกันนะโอเคนะ อีกคนนึงไปไหนเอาสงสัยเข้าไปแล้วเอาเข้าไปก่อนเลยครับผม
ครับเราเข้ามาแล้วนะครับ
โอ้โหเข้ามาเหมือนลอยในฟ้านะครับผมโอเค โอเคครับผม ตรงไหนเป็นตรงไหนครับไหนอธิบายให้ฟังหน่อย
เออมันก็จะมีป้ายอยู่หลายอย่างนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะไปหาล่ายังไงก็มาอ่านที่ภาษาอังกฤษตรงป้ายนี่เลยนะครับ
อ่า ไหนลองอ่านซิอันแรกครับไล่ดูเลยดีกว่าอ่า อันแรกเลยตากล้อง
อันนี้ shop อันนี้ shop ครับ
Shop Sale
อ่าอันนี้ shop sale นะครับ
ร้านขายของนะ
ร้านขายของนั่นเอง อันนี้
Snow
snow
แดนหิมะ
สนุก
แดนหิมะครับผม อันนี้อะไรครับ
Mountain Mountain ครับภูเขา
ภูเขานะครับวันนี้เราภาษาอังกฤษวันละคำนะครับผม
อันนี้ land ครับอันนี้
Land ครับ
land
land
ที่ดินสร้างบ้านนะฮะ
ที่ดินสร้างบ้านนั่นเอง นี่อันนี้ story quest
อืม
อันนี้ quest นะครับผม
โอ้ยคนบัง
แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้อะไรปิงปิง พริกหมูเออว้าไปตีหมูนะใครจุดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอเค
อันนี้คิวอันนี้คิวครับ
คิวอะไรอ่ะ
คิวฆ่าซอมบี้
อ๋อ quest หรือเปล่า
อืม
เควส
ผู้ไดมอนด์
ลากนี้นะครับจุดเด่นของ
อันนี้ครับ อ่า
เกมนี้ก็คือในเซิร์ฟนี้ก็คือนะครับ
เนเธอร์
คืออะไรอ่ะ
ส่วนตรงนี้เลย
ตรงไหน
พี วี พี
พี วี พีครับ
พี วี พี
คือการไฟกันเองครับ
อ๋อตีกันเองเนี่ยเหรอที่รู้จักกันดีในเกมแนว
ครับผม
เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเลยนะครับ
โอเคไฟกันเลยดีกว่าวันนี้เอาเข้าไปตะกล้องไอ้เหี้ยรออะไร
ระวัง ระวังระวังโดนฆ่าคนเพื่อนนะ
โอเคเอาไฟกันเลยครับลองลองตีกันให้ดูเลยนะ
สนามประลอง
สนามประลองนะลองตีกันให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลงไปดูด้วยนั่ง
มีใครมีมีดดาบ
โอเค
อู้
ว่ามาลองตีกับผมได้นะ
อุ้ย
อาไปตีโอ้โหใครก็มาครับเนี่ยโอ้โหตีกันแล้ว สนุกมากท่านผู้ชมผมนั่งดูเนี่ย <laughs> ตะกล้องถ่ายผมดูบ้างดิเฮ้ยอย่ามาตีผมดิผมเป็นคนนั่งดูโถ คุณดีเอสแม่งเคียนต่ำชิบหายเลย
ไป เออ
อ่าใครจะตายครับ
ตายไปแล้วครับหนึ่งรายครับ
โอเคผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับผมไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ย
รายที่สองครับ
<laughs> ตบนะอ้าว warp ไปที่บ้านกันเลยดีกว่าอ่ะเขียน home เลยครับผม slash home นะ ถ้า warp กลับบ้านต้องเขียน slash แล้วก็ home นะเราจะ warp ไปยังจุดเกิด โอเคเข้าไปกันหมดแล้ว
ไม่งั้นก็พิมพ์ว่า spawn ก็ได้ครับ S P A W N
ปอน ปอน
สปอนน้อง
โอเค
งั้นผมเรียก spawn มีเยอะครับ
คนเยอะมากครับท่านผู้ชมอ่ะ
<laughs>
ไหนเห็นผมปะเนี่ย
เยอะมาก
คนเยอะมากเลย
อ่าเห็นผมเปล่าตรงป้ายครับตรงป้ายอ่ะ
รู้สึกแออัดมากเลยชุมชนแออัด
อ่าเลยเลยเลยไปป้ายถัดไปก็ได้ฮะโล่งๆดี โอเค
เฮ้ยหันตูดปิด
อ้าวแล้ว
เอ่อจุดเด่นของห้องนี้มันก็มีอีกอย่างนะครับ
ตูดไว้
อะไรอ่ะ
คือการแต่งงานนะครับ
แต่งงาน
หาคู่แต่งงานได้เลยนะครับแล้วก็จะไปหาไอ้คนจมูกยาวๆตรงนี้นะครับ
ตรงไหนอ่ะ จมูกยาวๆแน่ใจหรือจมูก
คล้ายๆอะไรแบบนี้
อ๋อไอเนี่ยเหรอโอเคผมว่าไปถึงล่างมาเลย
ครับ มันจะมีของให้แลก
อ่า
เอาขนมปังมาแลกหกสิบสี่ชิ้นได้สมุดนะครับ
อ๋ออันนี้คือแต่งงานคือระบบเอ่อเซิร์ฟนี้นะฮะเป็นเซิร์ฟที่ดีมากบอกไว้เลยอยากเล่นก็เดี๋ยวก็จะจดเอ่อ
เพื่อความ
ไอ พี เซิร์ฟไว้ ไปดู ไอ พี เซิร์ฟใน part แรกก็ได้นะเพราะขี้เกียจจดด้วยอ่ะอ่ะแล้วจดให้ก็ได้อ่ะเดี๋ยว ไอ พี เซิร์ฟตรงไอ้นี่ให้ข้างล่างให้นะข้างล่างใต้คลิปนะ โอเควันนี้ก็ ถือว่าได้ความรู้ในเซิร์ฟนี้ไปพอสมควรแล้วนะฮะงั้น part หน้าผมมารีวิวเกมออนไลน์นะหรือ stream เกมนั่นเองจะเป็นเกมอะไรนะอย่าบังอย่าบังซีนอย่าบังซีน
ครับผมครับ
อย่าบังซีนนี่เฮ้ยเออ จะเป็นเกมอะไรนะฮะต้องคอยติดตามดูให้ดีเลยนะครับผม อ่าและผมเนี่ยนะครับไดมอนด์เนี่ยนะฮะจะเป็นคน stream เองนะฮะแล้วจะมีคนมาแจมใครบ้างนะฮะต้องรอติดตาม part หน้าจะทำให้ไวที่สุดเลยแล้วที่จะทำได้นะครับผมเพื่อไม่ให้ทุกคนรอนานนะโอเค ผมมองไปไหนเนี่ยอ๋อนี่ตากล้อง <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับจูบจูบจูบ
จุ๊บจุ๊บอย่าลืมสับตะไคร้นะ
จูบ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 
ไหนเอ้ย